10ล่าง ยังเดินต่อ19งวดแล้ว งวด1กันยายน67สูตรที่1มันจะเดินต่ออีกหรือไม่ เรี่ยวแรง ยังมีเหลือหรือเปล่า เอาไม้ดูต่อเนื่องนะครับ สำหรับคนที่ อยากจะรู้ว่ามันเป็นตัวไหนมันเข้าดีนัก งวดที่ผ่านมา จับคู่เข้าอีกแล้ว งวดก่อนก็46งวดนี้ก็28รวยกันทุกคนเลยครับ ยกเว้นคนที่ได้แต่มอง และคอมเมนต์แขวะหาเรื่อง เลยลืมจดไปครับ แล้ว คิดว่ามันจะไม่มา รอสมน้ำหน้าคนให้ อะไรประมาณนั้นครับ โอเคไม่ว่ากัน รอตะครุบงวดนี้ระวังหัวทิ่ม หรือหัวตั้ง ไม่มีใครรู้ครับ นอกจากความศรัทธาเชื่อมั่น หรือความ ไม่ค่อยชอบ มีหลากหลายนะครับทุกคน งวดนี้จะเป็นตัวไหนหลักสิบล่างครับ เดินต่อเนื่องครับ โพสต์ต่อเนื่องไม่ห่วงครับสำหรับทุกคน อาจารย์ให้อยู่ตลอด สำหรับคนที่มีทุนเยอะอย่ามัวแต่ขี้เหนียว เที่ยว เล็กๆน้อยๆครับเอาจัดใหญ่ เข้าโรงเรียนนานาชาติไปเลยครับรายปีไปเลยไม่ต้องพูดมากครับ อย่างงวดก่อนโน้นก็ไอ้วิ่ง0 0 4 1 1 ออก 4 1 1 4 4 1 0นะครับหลักพันหลักหมื่น หลักพันก็เข้านะครับล่างก็เข้า เนี่ยครับ แล้วงวดที่ผ่านมา เมื่องวด เมื่อวานนะครับ ล่างก็ฟัน28ตรงๆกันไป เข้า ทุกกลุ่มนั่นแหละครับแต่ว่ากลุ่มที่เน้นที่สุดก็คือ VIP รายปีครับมีเลขวิ่งเลขเด่นน้อยชุด รวยสุดขั้วนี่เด่น8หลักหน่วย ครับ300ของงวดนะครับดูสิอาจารย์ไม่ใช่ขี้โม้นะครับ เคยให้ทุกคนเห็นฟรีๆมาแล้ว นี่ครับ คืออันดับหนึ่ง แม่นที่สุดในโลกแล้วนะ นี่ก็ล่างนะจนหน่วยชน8นะครับ นี่จับคู่เด่น เน้น28ไปเลยนี่ ให้วิ่ง2ล่างอีกครับ วิ่ง2ล่าง วิ่ง8ล่างอีกครับ8ล่าง นี่ให้เน้น26 28มหัศจรรย์10ล่างนี่ รวยคิดหนักนี่รวยเยอะไงคิดหนัก ให้26กับ28รวยล้างแค้นนี่ครับ เนี่ยสุดยอดของสูตรตรงนั้นนะครับ โซดาซ่าเนี่ยชุดเดียวเลยครับ28นี่ครับ ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะครับ ให้ดูกันแค่นี้ สำหรับรายเดือน600แล้วก็ 1,500 นะครับ ก็คลิกกันไปที่ใต้คลิปวิดีโอที่คำว่าสมัครนะครับ ถ้าสมัครไม่ผ่านยังไง ก็ แอดไลน์สอบถามได้นะครับในแนวกัน แอดไลน์มาที่เศรษฐีพันล้าน111นะครับ จับให้มั่นคั้นให้ตาย กับต้องมัวแต่ยักยึกยักยักขี้เหนียว มันไม่ได้เงินก้อนใหญ่นะครับ รางวัลที่หนึ่งไม่ได้จับนะ หรือแล้วแต่ใครจะชอบแทะเล็ม ทีละนิดทีหน่อยครับ อาจารย์ทุ่มเทครับจนแต่ละงวดนี่15 วันเต็มๆดูแลทั้ง ทุกกลุ่มทุก นั่นเลย หวังให้ทุกคนประสบความสำเร็จ นะครับประสบความสำเร็จมากมากเลยครับแต่ละคนนี่ดีใจกันใหญ่เลย ครับ โอเคครับเรามาดู 10ล่าง เป็นสูตรเดิมนะครับที่โพสต์เมื่องวดที่แล้วก็โพสต์งวดที่1 1469ออก91มา9งวดที่2 3681ออก85คนที่ไม่เชื่อ นั่งมองตาปริบๆกัดฟันกรอดกรอด หวยออกแต่ละครั้งนี่มันเข้าจริงๆ แต่ พอถึงงวดที่ตัวเองจะทุ่มสุดตัวนี่ระวังนะครับ วาสนาไม่มี วาสนามีได้แต่มองนะครับ0ออก09ครับนี่อาจารย์พูดเรื่องจริง สัจธรรมจริงๆนะครับ งวดที่6 1469ออก43งวดที่7 2570ออก79แล้วคนที่สมัครรายเดือนนั้นไม่ต้องตามหาเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งอาจารย์ได้เอาไปไว้ที่รายปีครับ ส่วนในรายเดือนนี่อาจารย์จับคู่ให้แล้วครับไม่ต้อง เรื่องมากแล้วครับจับคู่ให้แล้วเอาไปเสี่ยงโชคอย่างเดียว ไปอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยครับ งวดที่9ออก90เด่น9หลัก10งวดที่10 257ออก79งวดที่11 6 9 1 4ออก17งวดที่12 3681ออก60มา6งวดที่13 92 47ออก42 14 03 58ออก31 15 81 36ออก89งวดที่16 47 92ออก21 17 92 47ออก46งวดที่18 92 47ออก28มา2นะครับ งวดที่19 9 2 4 7 10ล่างนะครับ10ล่าง10ล่างของงวดวันที่1กันยา67 1 กันยายน67นะครับ92 47เป็นยังไงบ้างครับคุณคิดว่า เลขนี้จะมาต่อหรือไม่ กรุณาแสดงความคิดเห็น ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะได้เจาะลึกกันต่อไป คุณคิดว่ามันจะมาต่อหรือมันจะพอสำนี้ อี หรือมันจะมาต่อฮ่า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  มันมีหลายอารมณ์นะครับ บางคนก็หุบปาก ยังไม่ได้แปรงฟันนะครับก็เลยไม่ออกความคิดเห็น ได้ครับ ตามสบาย โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับช่องหวยแม่นที่สุดในโลก ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคนที่เชื่อมั่นและศรัทธา